สวัสดีครับ ใหญ่ครับผม เจอแต่ผึ้งแก่จัด 3-4 ชิ้นใหญ่ๆนะครับ แก่จัดเลยครับผม ขี่ฝั่งของฝั่งโน้นมองเห็นตัว แต่ฝั่งนี้ไม่มี ตัวยังไม่ออกหากินครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ถอดตัวร้อง ล้าง ล้างแล้วนะฮะ หัวน้ำก็ไม่มีหัวน้ำก็ฝ่อหมดลูกดูดตัวหมดครับ ลูกตัวอ่อนดูดตัวหมดนะฮะ ขี่ฝั่งโน้นมองเห็นตัวก็ขี่ผ่านประจำแต่มองไม่เห็น กระเถาคุมครับ กระเถาเริ่มแห้งแล้ว ใหญ่พอได้นะครับแต่เต็มที่ นี่ทำรังเต็มแบบเต็มที่แล้ว ใหญ่พอได้อยู่ ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับผมไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวออกหาดูต่อครับผม ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ